เอาละครับมาพบกับ การเล่นหมากฮอสของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาละครับมาพบกับ การเล่นหมากฮอสผมอีกครั้งหนึ่งครับ กากหมากครับกากหมากเลยกากหมากไว้เลย เสียเวลา
เซียนเรือนจำนะครับ
เปิด เน็ตไปหน่อยนึงกินก่อนครับกินก่อน
กินก่อนเลยครับ
ไป
เซียนเรือนจำ
กินสองเลย
กินสองเลยครับอ้าว เซียนเรือนจำเดิน
ยอมใช่ไหมครับไม่ยอมก็เข้าฮอตไปเลย
เข้าฮอตไป ไปครับ
ไม่ให้เข้า
หลบไปหน่อยนึง หลบไปหน่อยนึงครับ เซียนเรือนจำเดินจะเข้าฮอตครับเราก็เข้าเหมือนกันครับไม่ต้องกลัว
ปัญหาครับ ปัญหาก็เข้าฮอตไปเลย
เซียนเรือนจำทำไงกินผมก็เข้าฮอตครับ
ไงก็ไม่ต้องสนแล้วครับเข้าฮอตไปเลยครับตอนนี้
เข้าฮอตเลยครับตานี้
เข้าฮอตไปเลยครับตอนนี้ ไม่สนครับไม่สน
ไม่สนครับเข้าฮอตไปเลย
กินอย่างนี้
สองอยู่แล้ว
ได้กินสองแล้วเนี่ย เข้าฮอตไปเลยกินสองเลย สองยาวๆไปครับ
สองเลยครับนี่
อยากกินนะให้กินไปเลยครับกินสองไปเลย เซียนละจับวะ
อ้าวแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้วตายแล้วตายแล้ว จะกินสองเอาคะแนนสักหน่อยนะเซียนเรือนจำ
จะกินสองเอาคะแนนสักหน่อย
ไปเข้าเรือนจำต่อนะครับเซียนเรือนจำ
เซียนเรือนจำก็เข้าเรือนจำไปเลยนะครับตอนนี้
ชนะแล้ว
เรา ต่อครับเล่นสดครับตอนนี้
5,000 5,000ไปเดิมพัน2,000พอ
โอเอฝั่งทนครับ
ฝั่งทนอ้าวผมก็เคยอยู่ฝั่งทนนะครับมา
มา
ฝั่งทนฝั่งไหนก็มาครับพันกว่า
พันกว่าเขาอาจจะเก่งก็ได้ครับไป
คะแนนน้อยๆก็ไม่เป็นไร เก่งกันทุกคนนะครับ คะแนนน้อยก็อาจจะเก่งครับ
ไป ไป
อ้าว
ไป
หมากโจรหมากโจร
หมากโจรเจอหมากตำรวจครับ
โจรต้องเจอตำรวจหมากโจร
ไป สงสัยอ๋อตอนนี้โดนสามครับโดนสาม
เลย กิน
ไม่เป็นไรโดนสามไม่เป็นไร
เป็นไงโดนสามเป็นไง
เป็นไงแพ้ ยอมไปครับ
ยอม
ยอม อันนี้ความจำมันหมดนะครับ นะครับเปิดดู ตาสองครับเราแก้มือเขาได้นะครับ เปิดดูครับ เอา โอเอ๋ฝั่งทนเดินขึ้นมาเราก็ขึ้นมา กลางสูงครับ เขาดันสูงขึ้นมาเราต่อทิ้งก่อนครับไป ไปมีปัญหาไปให้เขากินสองไปเลยมากิน เอากินคืนครับกินคืน เอาไม่ต่อเราขึ้นไปเลย เอาพวกขึ้นไปเลยเราไป กินลบ กิน กินเหมือนกันครับกินกิน เขาคิดผิดหรือเปล่าอ้าวโอเคชนะไปแล้วไป 3-2 3-2มา ไม่มีหรอกสองไม่มีหรอกไป ไม่ให้เอาครับสองไม่ให้เอาไป อ้าวกิน โอเคชนะไปแล้ว กิน โอเคชนะแล้ว เดิมพัน5,000ไปเลยครับตอนนี้ ปูคูขุดอ้าวมา คะแนนเยอะหน่อยตอนนี้อ้าว มีคนดูหนึ่งท่านนะครับ มาขึ้นมา ไป ยาวไปยาวไป ต่อทิ้งไปก่อนครับ กิน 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 คุณ อ่ะกินคนละนั่นแล้วกันอ่ะคุณตัดสินใจพลาดผมรู้ครับเขาพลาดเอง เดี๋ยวตาต่อไปเราอย่าพลาดอย่างเขาอ่ะกิน พลาดแล้วก็ต้องเดินนะครับ เราก็คิดว่าเราแพ้แล้วแหละตามเมื่อกี้อ้าวเปิดหมากไม้ขึ้นไปก่อน ไป อ่ะเปิดหมากอีปุ้มดูดิ หมากถนัด กิน อ่ะให้กินไปเลยครับสองอะไรเนี่ย กักเราก็ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วไปกลัวอะไร อ่ะกักไปเลย อยากกักกักไปเลย อ่ะ ต้องแก้อย่างนี้นะครับเดี๋ยว กิน กิน หนีไม่ออกเลยตานี้ กิน ให้กินไปเลยครับสอง
เบื่อไหม หนูบุกบ้านพัง ฉีกทิ้งไว้ หนูหายยกรัง
อ่ะ เดินไม่ค่อยดีสองตานะครับผม เอาเนียนๆหน่อยตานี้เนียนๆหน่อยเจอกันอีกครั้งละ ไป อ่ะเขา ล้อมให้ต่อครับตอนนี้ ไม่ให้ต่อครับ กิน ตั้งท่าไว้ก่อน อ้าว มาอย่างนี้ก็กินนี่ครับ กิน ไปค้ำไปเลยหมาก อะไรเนี่ย อะไรกินเลย กิน ไป ไป โอ้ยลืมเข้าสองตัวนะครับตามเมื่อกี้โอ้โห ลืมเข้าสองตัวนะครับลืมไป กิน กินอ้าว คุณไม่หลบตายแล้วคุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย หลุดโลกบ่อยเอ้ยเดี๋ยวเจอเคาะเอานะเนี่ยตานี้อ้าว ไป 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 เดินหมากอะไรอ้าว หมาก อ่ะกินไปเฉยนี่แหละครับ ไป กิน อ่ะมาอย่างงี้ชอบไหมชอบ ไม่ต้องพยายามอะไรนี่กักไว้ก่อน ต่อขึ้นนี่ไป เดี๋ยวเบียดกินทีหลังเนี่ย กิน เปิดกินฟรี อ่ะยังไงก็ กินละเอากินเลยเอากลัวอะไร กิน เอาให้กินสองนะ เอาเขาอยู่ไหม เอ้าอยู่ไม่อยู่ก็ต้องอยู่แหละเอา กินไปนั่น มันจะไม่อยู่ยังไงฮอตสองตัว ใช่ไหม 100% อ่ะอยู่อ่ะ นี่ขึงไม่เลยกลัวเลย ขึงไหม กิน กิน ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไปเสมอก็ชนะอยู่เราเอ้า อ่ะต่อทิ้งไปครับโอเคชนะแล้ว โอเค 2,000 กว่าก็เอา โอเคครับ ชนะไปแล้ว